อยากถามหลวงตาหน่อยให้คุยกับญาติโยมหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ญาติโยมสาธุชนเนี่ยอ่าตามหลวงตาตลอดเลยหลวงตาจะเดินทางไปไหนครับหลวงตาครับ
จะเดินทางไปนครพนม
ไปนครพนม
วัดท่าจำปาบ้านสะเล้าใหญ่ตำบลพูนสวรรค์อำเภอพูนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ครับหลวงตาเดินทางมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สองออกพรรษา ออกวันออกพรรษาวันที่สองพอฉันบิณฑบาตเช้าเสร็จแล้วก็จาริกธุดงค์ออกมาสกลนคร กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมาถึง อำเภอชัยบาดาลลพบุรีก็มาแก่งคอยสระบุรี ก็ข้ามมา บ้านนานครนายก มาอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีข้ามมา พนมสารคามสนามไซเขตเกาะจันทร์แล้วก็บ่อทองน้องใหญ่ก็เลยเลยมาถึงจันทบุรีเราพวกเรานี้นะ
ครับ
มาถึงวันนี้ใช้เวลา วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่
วันนี้
วันที่
นี่ที่สิบครับ
สิบครับ
วันที่สิบนะ
สิบครับ
เออก็แสดงว่าได้เดือนหนึ่งกับสิบวันสี่สิบวันแล้วนะ
ครับ
รวมทั้งหมดได้สี่สิบวันแล้ว
ครับ
แต่นี้ต่อไปจะไปถึงนครพนมก็ไม่รู้ว่ากี่วันนะแล้วแต่มันจะถึงถึงวันไหนก็วันนั้นแหละนะ
ครับเอ่อหลวงตาอยากจะให้หลวงตาฝากถึงญาติโยมหน่อยที่ติดตามหลวงตาอยู่ครับ
อันนี้หลวงตาก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติของอาตมานี้ก็ขอให้ญาติโยมมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเธอ
สาธุปีนี้หลวงตาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยปีนี้ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบสองปีเจ็ดสิบสามย่างเข้านี่นะยังไม่ถึง
ย่างเข้า อ๋อย่างเจ็ดสิบสาม
เออย่างเจ็ดสิบสามถ้าถึงวันที่เก้าเดือนพฤษภาก็เจ็ดสิบสามปีพอดี อันนี้ยังไม่ถึงเจ็ดสิบสามปี
ครับ
แสดงว่าเจ็ดสิบสองปีเต็มแล้ว
ครับวันนี้หลวงตารับอะไรบ้างครับที่เดินมาเนี่ยฮะ
คือเดินมานี่ความจริงแล้วถ้ามาเฉพาะหลวงตาคนเดียวนะรูปเดียวนะ หลวงตาจะไม่เอาอะไรเฉพาะน้ำขวดเดียวก็พอแล้ว นอกนั้นก็ไม่เอาว่าไปก็เป็นภาระหนัก
อ๋อ
ที่รับมานี่ก็คือมีญาติโยมติดตามมาแล้วก็มีรถรับของไปบริจาคไว้ที่วัดที่เราไปพักอาศัยก็จะได้มอบไว้ที่นั้นเพื่อจะให้ท่านพระอยู่ที่วัดได้พิจารณา เป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้ทำมาแล้วก็เป็นการให้ทานคือทานบารมีเราก็สร้างไว้บารมีแล้วก็เกิดขึ้น อันนี้เรามาสร้างบารมีถ้าบารมีสิบ เต็มเมื่อไหร่ก็บรรลุธรรมเมื่อนั้นอันนี้เรามาสร้างบารมีไว้ซะก่อนนะ
ครับ เท้าหลวงตาหลวงตาพลิกเท้าให้ดูหน่อยนี่ฝ่าเท้า